สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่จะพามาดูนกในกรงเซตใหม่นะคะ ที่จับคู่ไว้ ว่าตอนนี้เขาได้ลูกแล้วแล้วมาดูสีลูกของเขาในคลิปนี้นะคะ และตัวเนี้ยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ คือตัวเมียเขาหลุดออกไปนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน่ะแม่เขาฟักลูกออกไว้แล้ว แต่ทีเนี้ยพอแม่เขาหลุดไปอ่ะตัวพ่อเขาก็เลี้ยงลูกค่ะ ตอนที่ พ่อเขาเลี้ยงลูกเนี่ยเราต้องคอยหมั่นสังเกตนะคะว่าเขาเลี้ยงลูกดีไหมให้อาหารลูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยหรือว่าถ้าเป็นตัวผู้ตายหรืออะไรตัวเมียก็เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ คือช่วงนี้อย่าเพิ่งไปหาคู่ใหม่ให้เขานะให้เขาเลี้ยงลูกเขาไปก่อนนะคะ และคู่นี้ค่ะเป็นคู่ที่เขาจับคู่กันในกรงรวมนะคะ พี่ก็เลยจับมาแยกไว้กรงเดี่ยวค่ะ เป็นเกวิงนะคะ ตัวผู้อะค่ะ ส่วนตัวเมียนะคะเป็นนกพายเนี่ยค่ะน้องๆเห็นไหมเป็นพายชินิมอนตัวสีเหลืองๆอะค่ะ ที่อยู่ในด้านในค่ะ แม่เขาขี้อายมากเลยเวลาพี่มาเปิดกล่องอย่างเงี้ยค่ะ ลูกเขาส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นนกในกลุ่มพายค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสีอะค่ะน้องๆลองดูสีนะ พ่อกับแม่เขาจะออกเหลืองเข้มๆ ลูกเขาทำไมเป็นพายสีอ่อนๆแบบนี้เนอะ คือตัวแม่เขาอะค่ะ มีเชื้อมาจากไดลูทด้วย ผสมกัน คือนกที่ว่า อืมเขาเรียกอะไรผสมทับหลายๆสายมาแบบเนี้ย ตัวลูกก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ คือเราอาจจะเดาได้จากคอกแรกๆ อย่างเนี้ยเป็นคอกแรกของเขานะ พี่ก็จะดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย และอันนี้นะ เป็นนกที่ว่าไข่ใหม่แล้ว หลายๆคนจะถามพี่ว่าแล้วลูกนกถ้ายังอยู่คาอยู่อย่างเงี้ยหนึ่งตัวแบบเนี้ยค่ะ จะทำยังไง ในกรณีนี้เขาเลี้ยงได้เราก็ปล่อยเขาไว้ค่ะ แต่บาง ตัวนะเขาดุร้ายเราก็ลูกเขาลงได้แล้วเราก็เอาลงมาเลยค่ะ คือเอาแยกออกมาเลยนะคะ ถ้าเราเห็นเขาไข่ใบแรกแบบนี้แล้วค่ะ และตัวเนี้ยนะคะ ตัวเมียเป็น ที ซี บี นะคะ แต่ตัวผู้อ่ะพี่ไม่มี ที ซี บี เข้ากัน ถ้าน้องๆมีผู้กับเมียที่เป็น ที ซี บี เอาจับคู่กันได้เลยนะคะ ลูกก็จะอยู่ในกลุ่ม ที ซี บี ได้เลยนะคะ แต่ว่าในกลุ่มของพี่เนี่ย คือพี่ไม่มีอะค่ะ พี่ก็เลยให้เขาจับคู่เอง เขาก็จับคู่กับตัวนี้นะ แล้วสีลูกนะ ก็ถูกใจอ่ะ ก็เรียกว่าสวยสำหรับพี่อ่ะ พี่ก็โอเคว่าลูกเขาก็ได้หลายแนวดีเนาะ มันพอมันมีความลุ้นในเรื่องของสีที่บอกหลายๆคลิปว่าพี่อ่ะไม่ได้ถนัดเรื่องของสีในการผสมมากเท่าไหร่อย่างเงี้ย พี่จะอาศัยจากเนี่ยเวลาถ่ายให้น้องๆดูว่าพ่อแม่เขาสีนี้ ลูกจะออกมาเป็นประมาณนี้นะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะจะยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของกลุ่มสีหรือว่ากลุ่มของสายนกหงส์หยกอ่ะ พี่ก็ไม่ได้ว่าเก่งในเรื่องพวกนี้นะ แต่ว่าใช้การอัดคลิปไว้ลง YouTube จะได้คอยย้อนกลับมาดูว่าพ่อแม่ตัวเนี้ย เขาให้ลูกเคยให้ลูกสีอะไร และคอกนี้มีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหน เนี่ยน้องๆลองดูนะ มันก็จะมีกลุ่มของหน้าเหลือง แล้วก็อย่างตัวเนี้ยติดฟ้าเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นในลายขนของเขาอ่ะก็จะมีออกสีฟ้าๆ อันนี้เป็นสีหน้าขาวนะคะ แต่ตัวเนี้ยมีลายเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ น้องๆเห็นไหม หน้าเขาจะเป็นออกเหลืองๆอ่อนๆนะคะ ก็คือความแตกต่างของแต่ละสีนกเนอะ และในกรงเซตใหม่ของพี่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกนกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือยังเพิ่งฟักออกมา และช่วงนี้พี่ก็จะดูแลเป็นพิเศษเลย เพราะอากาศร้อน พ่อแม่มือใหม่ว่าป้อนอาหารดีไหม ต้องคอยสังเกตดีๆนะคะ เรื่องของรังเพาะพันธุ์ก็ถ้าเราจำได้รังนี้คู่นี้ก็จะเป็นรังแฉะที่จะสกปรกและเหม็นมากรอบนี้เขาให้ลูกคอกที่สองแล้วนะคะ เรามาดูสีลูกเขา คือด้วยความที่ว่าถ้าเรารู้ว่าตัวไหนเคยมีลูกแล้ว เขาไข่คอกใหม่บำรุงดีๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ในการที่เราเสริมอาหารดีๆให้นกอะค่ะ มันไข่มาเก้าฟองนะคะ ฟักออกมาเจ็ดตัวค่ะ และเจ็ดตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของสีสันค่ะ และถ้าเราเปิดไปเรารู้สึกว่าเหม็น แล้วรู้สึกว่ามันอับเหมือนกับสกปรกมากๆ เราทำความสะอาดได้เลยค่ะ เราเอาออกมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็โรยขี้เลื่อยอันใหม่เข้าไป ใส่ตะแกรงล้างทำความสะอาดกลับเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้านกอ่ะอยู่ในที่ที่สกปรกมันจะส่งผลไปถึงลูกนก ขนลูกนกจะไม่สวยเป็นเหมือนเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขา คือในคลิปนี้น้องๆเราสังเกตนะ พ่อแม่เขานะ คู่นี้จะเป็นหน้าเหลือง หลายๆคนที่ส่งคำถามมาหาพี่เรื่องนกหน้าเหลืองอ่ะ ว่าผมเคยมีคู่หนึ่งเป็นนกหน้าขาวทั้งคู่ทำไมได้นกหน้าเหลือง โดยปกติแล้วอ่ะถ้าสายของเขาอ่ะไม่เคยมีเชื้อเลยนะ มันจะไม่ได้นะ ของพี่ไม่เคยได้นะ น้อยมากเลยที่แบบว่านกขาวกับนกหน้าขาวชนกันแล้วได้นกหน้าเหลืองนะ ส่วนใหญ่อ่ะที่ของพี่นะ พี่จะมีนกหน้าเหลือง อาจจะจับคู่กับหน้าขาวและได้ทั้งหน้าเหลืองและหน้าขาว แต่ในกรณีคู่นี้นกหน้าเหลืองทั้งคู่ แต่ทำไมถึงไม่ได้หน้าเหลืองทั้งหมดเนอะ มันมีความไม่นิ่งของเลือดสายเลือดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรพวกนี้ค่ะ แต่มันก็จะมีติดมาค่ะ อย่างเจ็ดตัวเนี้ยหน้าเหลืองสามตัว หน้าขาวสี่ตัว คือหลักๆแล้วอ่ะ อืม ถ้าอยากได้นกหน้าเหลืองนะ เอาง่ายๆเลยเราหาเหลืองสักตัวหนึ่งอ่ะ มา มาเป็นเข้าคู่ มันจะง่ายหน่อย เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ที่มาของพ่อแม่นะ มันยากจริงๆนะ สำหรับพี่นะ พี่ หลายๆคู่ที่ผ่านมาที่ทำคลิปผ่านๆมาอย่างเงี้ย ถึงเหลืองกับเหลืองชนกันก็ไม่ได้เหลืองทั้งหมดเนอะ คือถ้าใครอยากได้นกหน้าเหลืองๆ พี่เคยทำคลิปไว้คลิปนึงก็ลองย้อนดูรายละเอียดนะนะ พี่จะพูดหลาย เกี่ยวกับนกหน้าเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีลูกนกเห็นไหมก็จะมีความเฉดอ่อนเฉดอ่อนเนี่ยเพราะว่าในสายของคู่เนี้ยก่อนที่จะมามันมีคู่หนึ่งของพ่อแม่เขาเป็น spangle กับ dilute เขาผสมกัน มันก็ยังมีเชื้อของ dilute อยู่ในตัวของตัวพ่อเขาอ่ะคือพี่อ่ะ สายพ่อเขาอ่ะถามว่าจำได้ไหมใช้จดไว้ และตอนเอามาจับคู่อ่ะแล้วมันจะมีชื่อเบอร์กล่องอย่างเงี้ยเราก็จะมาดูว่าลูกเขามีเปอร์เซ็นต์ได้ ลูกสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในคอกเนี้ยเขาจะเป็น spangle ที่ออกจะสีหวานๆเนอะมีหน้าเหลืองมั่งหน้าขาวมั่ง ก็สวยไปอีกสไตล์นึงอะค่ะ มันก็อยู่ที่ความชอบเนี่ยน้องๆลองพี่เทียบให้ดูนะเห็นไหม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหน้าเหลือง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหน้าขาว เหลืองแบบ Yellow Face Type one Yellow Face Type two แล้วก็จะมี Golden Face อันนี้พี่เคยทำคลิปไว้แล้วรายละเอียดของมันและมีภาพประกอบ ถ้าอย่างน้องๆถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ บางทีพี่ตอบไปแล้วก็จะบอกว่าให้ย้อนดูคลิป ถ้าคลิปไหนพี่เคยทำเกี่ยวกับคำถามของน้องๆนะ ให้ย้อนดูคลิป เพราะว่าในคลิปแต่ละคลิปของพี่อ่ะส่วนใหญ่เวลาพี่อธิบายอ่ะพี่จะทำภาพประกอบไว้ น้องๆจะได้เอาไปเทียบกับนกของตัวเองว่าเป็นเหมือนในคลิปไหมว่าเรียกว่าอะไร มันจะมีความเข้าใจง่ายกว่าที่จะแบบพิมพ์แล้วอ่านบางทีเราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะงง ถ้าน้องๆได้ดูภาพประกอบน้องๆก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ประสบการณ์มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็คู่นี้อย่างหลายๆคนที่ถามพี่เรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ไปซื้อมา แล้วมันให้ลูกทำไมสายมันไม่ตรงกันกับตัวพ่อตัวแม่อ่าอย่างตัวผู้เป็นแฟนซี ตัวเมียเป็นนก normal รายละเอียดนะคะ หน้าเหลืองลูกออกมาก็อยู่ในกลุ่มของแฟนซีหรือนกพายอะค่ะ แต่บางตัวด้านหลังสองตัวนั้นทำไมเหมือน dilute dilute ก็คือการเจือจางของสี ดูที่ชิกแก้ม ดู ดูรายละเอียดรวมๆ อันนี้ก็เคยทำคลิปเรื่อง dilute นะคะ ถามว่า ทำไมถึงมี dilute อันนี้มันเป็นความซับซ้อนของสายอย่างตัวพี่อย่างที่มาของพี่เนี่ยมันมาจากตัวพ่อที่ว่าเขาเรียกปู่กับย่านะที่มันจะเป็นนกแฟนซีกับ dilute แล้วก็ได้ลูกตัวนี้มา มันก็จะมีเชื้อหรือว่าสายอยู่ในตัวพ่อของเขา แต่บางคนไปซื้อพ่อแม่มาเขาคงไม่มาบอกเราว่าปู่ย่าตายายเป็นยังไงมาเนอะเราก็เป็นการลุ้นสีดีที่เขาบอกกันว่าสายเลือดนกหงส์หยกเป็นสายที่ไม่นิ่งก็เพราะว่ามีการซับซ้อนของสายการผสมกันนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็สนุกกับการเลี้ยงของเราอะค่ะ นี่ตัวนี้เป็นนกแก่ประจำบ้านของพี่ อายุหลายปีแล้วอะค่ะ แต่ช่วงหนึ่งเขาก็ไม่ได้ให้ลูก พี่ก็ไปปล่อยอยู่กรงรวมแล้วเนี่ยเขามาเริ่มจับคู่ใหม่ มันได้สองตัวนะ นกปัญหาของนกแก่ที่ถามว่ามีลูกได้ไหมมีได้ ถ้าเขาสมบูรณ์ร่างกายเขายังพร้อมมีลูกได้และมีน้องคนนึงถามพี่เข้ามาว่าเออนกไข่ไม่มีเชื้อจะต้องสลับคู่เลยไหม อันเนี้ยเรื่องไข่ไม่มีเชื้อบางทีไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าพ่อหรือแม่ไม่ถูกใจกันหรืออะไรแบบนี้การที่จะสลับคู่ที่พี่แนะนำว่าสลับคู่คือในกรณีที่เขาไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันดูเหมือนกับไม่ชอบกันแบบนี้ค่ะแต่ถ้าอยู่ๆนกที่มีคู่ไข่แล้วไม่มีเชื้อไม่เกี่ยวกับการที่เขาไม่ถูกใจกันนะเกี่ยวกับนกไม่สมบูรณ์ค่ะคือเราต้องบำรุงเขาให้สมบูรณ์หรือว่าเราอายุเอานกอายุน้อยๆมาทำจับคู่ผสมพันธุ์ก็อาจจะไข่ไม่มีเชื้อได้เพราะร่างกายเขาระบบสืบพันธุ์ยังทำงานไม่เต็มที่อะค่ะเนี่ยและดูอย่างนกคู่นี้เห็นไหมตัวนี้ถึงแก่ก็ยังได้ลูกที่สมบูรณ์น้ำหนักตัวดีมากเลยนะคะและอยู่ในกลุ่มของโกลเด้นค่ะเพราะว่าหน้าเป็นสีเหลืองเข้มหางปลายหางด้านในเป็นเหลืองเข้มตัวนี้ค่ะถ้าเวลาเขาลอกถ้าเด็กๆแล้วเราเห็นเป็นเหลืองสดๆขนาดนี้ถ้าเขาลอกมาเขาจะหน้าเขาจะยิ่งเหลืองแบบเข้มกว่านี้เลยค่ะตัวนี้ก็เรียกว่าถึงแก่แต่ก็ยังให้ลูกสวยอยู่แล้วก็ลูกก็สมบูรณ์เลี้ยงลูกดีค่ะตัวนี้เขาเป็นตัว เป็นตัวพ่อพันธุ์ที่ว่ามีเมียหลายๆตัวที่ปล่อยลูกให้เป็นกลุ่มแฟนซีพายให้บ้านพี่หลายๆคอกเลยค่ะตัวนี้ค่ะแล้วเขาก็ยังมี แบบลูกได้อยู่นะถ้าเราบำรุงดีๆทำให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยยังไงนกก็ยังมีลูกได้อยู่ค่ะเนี่ยอย่างตัวนี้ลูกเขาก็สวยเลยถูกใจพี่อีกแล้วแล้วก็สมบูรณ์น้ำหนักตัวดีเลยค่ะตัวนี้บางทีนกใน ขนาดเท่ากันนะแต่ถ้าเราจับดูอ่ะ
และอย่างตัวเนี้ยค่ะอายุเกือบเจ็ดเดือนแล้วนะคะก็เริ่มไข่แล้วค่ะถามว่าทำไม
คือน้ำหนักตัวไม่เท่ากันนะคะทำไมเพิ่งให้เข้าคู่พี่อยากให้อายุเขาอ่ะสมบูรณ์จริงๆแล้วพอเขาไข่อะค่ะไม่ว่าจะไข่น้อยไข่เยอะแบบนี้นะคะขอให้ไข่มีเชื้อในปริมาณที่สูงอะค่ะมันก็ดีถ้าเราบำรุงอาหารดีๆบำรุงเขาเลี้ยงเขาดีๆอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ไข่มีเชื้อนะคะเอาใจช่วยน้องๆหลายๆคนเลยและนกคู่นี้นะคะเป็นคอกที่สองค่ะเป็นนกรุ่นเหมือนกันค่ะแต่เขาให้ลูกคอกที่สองแล้วนะคะคลิปก่อนเราจะเห็นลูกเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยคลิปนี้ลูกเขาโตแล้วค่ะเริ่มมีสีให้เห็นนิดนึงแล้วเนอะก็ ความแตกต่างจากคอกนี้กับคอกที่แล้วเนอะก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ปริมาณลูกอะค่ะตอนอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกลูกตายไปหลายตัวเลยค่ะและเนี่ยก็เป็นตัวโตสีเหมือนแม่เลยเขาเป็นไดลูทนะคะน้องๆลองดูนะเห็นไหมเขาจะมีสีเหลืองๆเคลือบสีตัวเนี่ยเป็นเฉดสีแบบมิ้นท์อ่อนๆเลยค่ะคือตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยการที่เราบำรุงพ่อแม่ให้สมบูรณ์แข็งแรงมันจะส่งผลไปถึงลูกลูกที่ออกมาร่างกายก็จะโครงสร้างใหญ่อะค่ะตัวอ้วนๆป้อมๆนะคะมันก็จะส่งผลไปถึงลูกเหมือนเราเลี้ยงพ่อแม่ดีอาหารเสริมดีเขาก็จะต้องไปป้อนให้ลูกเขาลูกเขาก็จะได้ผลดีไปด้วยนะคะเนี่ยลูกนกก็จะมีน้ำหนักดีตัวอ้วนกลมเลยค่ะโครงสร้างเนี่ยจะจับดูโครงสร้างก็จะใหญ่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างในการที่เราบำรุงดีๆนะคะมาดูคู่นี้อันนี้เป็น light green normal นะคะสีเขียวเนี่ยมา อันเนี้ยเขาจับคู่กันในลูกมะพร้าวแล้วเคยให้ลูกมาแล้วนะ แล้วช่วงที่ฝนตกอ่ะลูกมะพร้าวมันก็หล่นมั่งอะไรลมแรงๆอะค่ะ พี่ก็จับมาไว้ในกรงแยกแบบนี้พอ จับมาไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็เริ่มให้ลูกแล้วค่ะ ก็ลูกสีก็ไม่ต่างจากเดิมอะค่ะ คือถ้านกตัวพ่อนะคะเนี่ยเป็น เขียว normal เขียวแบบนี้นะคะ light green พวกกลุ่มเขียวเนี่ยค่ะ ลูกส่วนใหญ่ก็จะมีติดเขียวเยอะค่ะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเขียวเยอะ อันนี้เขาจับคู่กันเอง ถ้านกที่จับคู่อยู่แล้วนะ พี่จะไม่ค่อย เวลาเอามาใส่กรงแยกอ่ะ จะไม่ได้เน้นเรื่องสีเท่าไหร่นะ เพราะว่าการที่เขาจับคู่แล้วเขามาอยู่ด้วยกันแป๊บเดียว คือเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะค่ะ เราจับคู่มารวมแป๊บเดียวเขาก็ให้ลูกแล้วค่ะ ไม่เหมือนกับการที่เราไปจับนกแยกคู่มา เขาต้องมาปรับตัวเข้ากันใหม่นะ เนี่ย สีลูกเขาเห็นไหม ก็สวยสวยเลยล่ะ ตัวนี้ก็แปลก พี่ไม่เคยได้ลูกกับคอกเนี้ยเป็นสีนี้เนอะ มันจะมีความหลากหลายของสีออกเฉดเทาๆอ่ะ อันเนี้ยคือ สีอ่ะมันก็จะมีความแตกต่างไปมั่งอย่างเงี้ย แต่ว่าสีตัวเนี้ยสวยค่ะที่พี่เอามาให้น้องๆดูเนี่ย คือตัวจริงๆมันสีมันสวยมากเลยอ่ะ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเรามองท้องฟ้ามีเมฆสีเทาๆปนอยู่ที่ปีกอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็สวยหลักๆแล้วอะเนอะการที่แบบดูสีลูกอย่างเงี้ย น้องๆอาจจะดูที่บ้านก็ได้ว่ามีสีประมาณนี้ผสมกันลูกออกมาเป็นสีอะไรและจดไว้นะ แล้วข้อต่อไปถ้าเราอยากได้สีเหมือนเดิมเราก็ทำจับคู่คล้ายๆสีเดิมเข้าไปค่ะ เนี่ยสีลูกนกตัวนี้ก็สวยบางตัวเนี่ยอากาศร้อนๆเพิ่งฟักลูกออกมาเราต้องคอยดูแลแบบอย่างดีเลยนะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงๆเลยค่ะ และหลายๆคนที่ถามเรื่องนกลูติโน อัลบิโน ครีมิโน ตาแดงเนอะว่าทำยังไง ก็ถ้าเอาง่ายๆก็จับมันผสมกันเลยตาแดงกับตาแดงเนอะ แต่ถ้าไม่มีของหนูมีแต่ตัวเมีย เนี่ยอย่างของพี่นะ ครีมิโนตัวเนี้ยขาวๆครีมๆเนี่ยเป็นตัวเมีย แต่ถ้าเขาผสมกับนกธรรมดาตาดำลูกยังไงก็ไม่ได้ตาแดงนะคะ แต่ในคอกนี้ทำไมถึงได้ตาแดงเพราะว่าพี่รู้ที่มาของนกตัวผู้ตาดำตัวนี้คือตัวผู้ตัวนี้เขามีสปิตอยู่ คือลูกเขาเป็นลูกของลูติโน่อะค่ะ แล้วจ่ายมาเป็นตัวผู้ แล้วเขาก็เลยมีเชื้อสปิตอยู่ในตัว พี่ก็เลยเอามาจับคู่กับไอคิมิโน่ตัวนี้ ลูกออกมามันก็จะได้ทั้งตาแดงและตาดำค่ะ งงไหม ถ้างงย้อนกลับไปดูคลิปเคยทำคลิปไว้หนึ่งคลิปนะคะ แต่ปัญหาของคอกนี้ของพี่เห็นไหม มันดันฟักตัวจิ๋วๆเล็กๆออกมาอีกตัวหนึ่ง ทีเนี้ยพี่ก็ต้องไปหาฝากแล้วค่ะ และอย่างคอกนี้ คอกนี้ก็คอกแรกของเขาเหมือนกัน ตัวเนี้ยเป็นพ่อแม่ชั้นดีเลย เดี๋ยวพี่จะหยิบให้ดู ดูกระเพาะพักลูกเขาแต่ละตัว พี่มาเปิดทีไรนะ ตุงไม่เคยยุบเลย เขาพ่อแม่เติมอาหารเข้าไปให้ตลอดเลย นี่มันก็เป็นข้อดีของการที่เราเห็นว่าเออพ่อแม่พันธุ์มันนิสัยดีป้อนอาหารเก่งตลอดอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเรารักนกเนอะเราก็ต้องใส่ใจในการที่เราเลี้ยงลูกนกว่าพ่อแม่เขาอะป้อนลูกเขาดีหรือเปล่านะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะ หวังว่าน้องๆจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรนะ ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าพี่รู้พี่จะรีบเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สัญญาเลยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ